สายน้ำเปลี่ยนใจปลาน้ำตาเปลี่ยนใจคน คำสัญญาจนจน
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ จุมเรียบชัวร์เพื่อนๆทั้งกัมพูเจียนำนะครับ ผมมื้อนี้ก็ยังมาติดตามเพลงโชคชะตาและเวรกรรมภาคสองนะครับเทื่อนี้เพิ่นมาปล่อยในช่องยูนาสตูดิโอนะครับก็มีเมยูนาแล้วก็ยุทธสารวันนะครับรวม ห้องเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามไปรับชมว่าภาคสองสิเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากภาคหนึ่งที่มีเมยูนาเป็นคนห้องนะครับ ตอนนั้นเ, เรื่องเล่าก็ ผู้สาวก็หลงรัก หลงหักมิผัวเขานะครับ ก็มีการ เมียจับได้นะครับ ก็ ฉากสุดท้ายก็คือ ขนของสี หนีนะครับ เดี๋ยวมาติดตามภาคนี้ครับว่าสิต่อเรื่องไปจังใดนะครับ ผม ยูนาสตูดิโอเนาะ เป็น คนก็หูจักกันหลายอยู่นะครับ ผู้ติดตามหลายอยู่ ภาคสองโชคชะตาและเวรกรรมเนาะ อืมภาคนี้เพิ่นได้ผู้บ่าวมาครอบครองอ่ะอ้าวบ่แม่น ฝันบ่ มาใน เมยูนามาในโทนสีดำที่นี่ เป็นภาพ ขาวดำ
อ้ายฮักกันกับเขาบนดินพื้นใหญ่ อ้ายคู่เคียงกับเขาใต้ฟ้าพื้นกว้าง โลกนี้สดใสและงดงาม แต่สองเฮาพบกันในวันที่ฟ้ามองมน พายุเมฆฝนเทลงระหว่างทาง เฮาเพียงบังเอิญได้พบผ่าน โชคชะตา นำพาสองเฮามาพบกัน แต่บ่ดลบันดาลให้สมดังใจ พบคนที่หมายปอง ในวันที่มันสาไป เป็นเวรหรือกรรมอันใดจึงเป็นแบบนี้ ดินแดนดาวผู้สร้างแห่แบ่งกันคนป่าคนเมือง ความกันดารกับคว มรุ่งเรืองบ่อาจล้อมรวมให้เป็นหนึ่งเดียว ชาตินี้เฮาทั้งสอง สายแนนคงบ่โน้มนิ้ว เพียงหาคำเดียวที่เฮาสองคนสร้างขึ้นมาเอง มันคือโชคชะตาและเวรกรรม
คำสัญญาสองเฮาตั้งแต่เก่าก่อนหลัง ว่าจะคองหากันจนกลายเป็นขี้เถ้าแต่อ้ายมันทุกข์ยากให้บ่หังมีคือเขาอ้ายบ่มีเงินห้างมาวางให้เจ้า สายน้ำเปลี่ยนใจปลาเงินตาเปลี่ยนใจคนคำสัญญาจนจนจึงบ่มีความหมายปล่อยอ้ายคนทุกข์ยากให้ตายทิ่ม คือมา
แทงบ่ให้ ย่อยให้น้ำมันบ่ยอ บ่คาดได้สอน คนอื่นเขาเอาไปซ่อน สายแน่นบ่เกี่ยว เที่ยวฝันก็ไม่เป็นลอน บ่ได้อ้ายมาเคียงหมอน น้องขอจรหนีไปตายนา
ถ้าเวรกรรมมีจริง ขอให้ชาติต่อไปมันฮักผู้ข้า แต่บ่มีวันได้ครอบครอง
โลกนี้ยังสวยงาม ฟ้าคำกว้างใหญ่ แต่บ่มีที่ใดจะให้เฮาอยู่ร่วมกัน เท่าใบคามก็บ่มี โชคชะตา นำพาสองเฮามาพบกัน แต่มันเป็นเวรกรรมที่กั้นกลางไว้ พบคนที่หมายปอง ในวันที่มันสาไป ถึงจะหาเพียงใดก็ต้อง จากลา ดินแดนดาวผู้สร้างแห่แบ่งกันคนป่าคนเมือง ความกันดารกับความรุ่งเรืองบ่อาจหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียว ชาตินี้เฮาทั้งสอง สายแนนคงบ่โน้มเหนียว เพียงหาคำเดียวที่เฮาสองคนสร้างขึ้นมาเอง มันคือโชคชะตาและเวรกรรม มันคือโชคชะตาและเวรกรรม
ຂໍໃຫ້ຕາຫຼຽວຊ່ວຍປົກປ້ອງຜູ້ຂ້າຈາກສິ່ງຊົ່ວຮ້າຍທັງປວງດ້ວຍເຖີ້ນ
จบไปแล้วครับผมเพลงโชคชะตาและเวรกรรมภาคสองนะครับเพลงที่เฉลยนะครับคำตอบนะครับนางเอกก็สุดท้ายตัดสินใจบ่แยกคนฮัก ของคนอื่นนะครับผมภาคหนึ่งกับภาคสองก็เลยมีเนื้อเรื่องที่ สลับกันนะครับช่วงกลางๆก็มียุทธสารวันนะครับมาห้องในช่วง คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเพลงที่มีความโดดเด่นขึ้นมานะครับจังหวะช่วงที่ยุทธสารวันห้องนะครับเป็นเพลงที่เป็นซีรีส์นะครับมีภาคหนึ่งภาคสองอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในช่องเมยูน่านะภาคหนึ่งแล้วก็ UNA MUSIC นะครับภาคสองนะครับก็ เป็นเนื้อเรื่องต่อกันนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยูนาสตูดิโอสร้างสรรค์ขึ้นมาให้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับการ react คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ